สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกุมทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนเมษายน 2566 ในเดือนที่ผ่านมานะครับซอก็ต้องดีใจกับชาวราศีกุมในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็ เพื่อนๆชาวราศีกุมก็กรีดกราดกันเยอะนะครับว่าซอค่อนข้างทำนายชาวราศีกุมดี แล้วในเดือนเมษายนนี้ที่มีดาวพฤหัสยกอีกดวงหนึ่งนะครับเข้าสู่เรือนราศีเมษชาวราศีกุมจะได้เฮอีกหรือไม่ก็ต้องบอกว่าได้เฮอีกแล้วครับนะฮะแต่ก็คงอาจจะ ต้องบอกว่ามันเป็นผลดีในเรื่องของการศึกษาซะมากกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องของการค้าการขายเน้นนิดนึงนะฮะในเรื่องของการค้าการขายหรือในเรื่องของทางโซเชียลในเรื่องของ ทางสื่อสารมวลชนมันจะดีพวกนี้ฉะนั้นพอในเรื่องของการศึกษาเนี่ย เสียดายจังเลยว่าดาวพฤหัสนั้นยกมาช้าไปนิดหนึ่งฉะนั้นเชื่อว่าชาวราศีกุมนะฮะชาวราศีกุมหลายๆคนนะครับที่กำลังมองหาสถาบันการศึกษาเพื่อเรียนต่อในระดับชั้นใดๆก็ตามอาจจะมีแห้ว นะครับและใครที่เรียนในระดับมหาลัยกำลังจะสอบเข้าในระดับมหาลัยปีนี้ได้อะไรเรียนไปก่อนครับไม่ต้องไปสนใจนะครับปีหน้าค่อยซิ่วนะครับลูกๆหลานๆทั้งหลายนะครับที่ปีนี้ได้คณะที่ไม่ต้องการได้มหาลัยที่ยังไม่ถูกใจนะครับปีหน้าเดี๋ยวค่อยซิ่วนะครับดาวพฤหัสยกนะฮะมันเพิ่งยก ฉะนั้นการส่งผลในเรื่องของการเรียนการศึกษาอาจจะส่งผลในเชิงช้าไปนิดนึงแต่ถ้าคนในที่เรียนในระดับมัธยมนะฮะก็คงอาจจะไม่ได้มีผลมากมายนักนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าได้โรงเรียนอะไรเรียนไปก่อนนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่หรือว่าในระดับมหาลัยค่อยว่ากันใหม่แต่ใครที่ อยากจะซิ่วในระดับมหาลัยนะครับปี 67ซิ่วได้เลยนะฮะปีนี้คงไม่ทันเพราะว่าดาวพฤหัสมันเพิ่งยกวันที่19 เมษายนฉะนั้นมันไม่ได้ส่งคุณให้กับชาวราศีกุมแบบมากมายมหาศาลที่จะทำให้เรียนในระดับชั้นมหาลัยแล้วได้ดิบได้ดีนะครับฉะนั้นช่างหัวมัน ไปดูในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับในตรงส่วนของดาวการเงินเนี่ยก็คงต้องขอบอกว่าชาวราศีกุมได้เฮแน่นอน หลังจากนี้เป็นต้นไปชาวราศีกุมได้เฮแน่นอนแต่ซอขอทิ้งคำทำนายหนึ่งเอาไว้นะครับซึ่งซอจะไม่เหมือนหมอดูท่านอื่นแน่นอนนะครับคือในเรื่องของเงินทองเนี่ย มันมีเกณฑ์ที่ดีด้วยว่าดาวการเงินทับดาวเจ้าเรือนตนนะครับพฤหัสกับราหูสัมพันธ์ถึงกันนะครับแต่อย่าลืมว่าดาวสองดวงนี้นะครับมันเป็นดาวคู่ปรปักษ์ แล้วยังมีดาวเสาร์เข้ามาทำมุมสัมพันธ์อยู่ที่เรือนราศีกุมอีกฉะนั้นซอขอใช้คำนี้นะครับ เงินทองใดๆที่ได้มาเป็นทรัพย์บิน นะฮะเงินทองใดๆได้มาเป็นทรัพย์บินหมายความว่าอย่างไรนะครับก็หมายความว่าเฮ้ยชาวราศีกุมภ์ค้าขายหาเงินหาทองได้ดิบได้ดีนะเงินเดือนอาจจะขึ้นรายได้อาจจะมากขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอาจจะปรับขึ้นนะครับทำงานไปแล้วหัวหน้างานปรับเงินเดือนให้แต่เมื่อมันเป็นทรัพย์บินเนี่ยมันจะโดนชัดๆก็คือคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นนักธุรกิจส่วนมนุษย์เงินเดือนเนี่ยซอก็ยังนึกคำทำนายไม่ออกที่จะให้ไปโดนแบบเต็มๆนะครับเพราะว่าในตรงส่วนของทรัพย์บินเนี่ยดูง่ายๆนะฮะเราเคยขายข้าวแกงถุงละ50 บาท ได้กำไรถุงละ20 บาทเงี้ย ต้นทุนมันขึ้นข้าวมันขึ้นหมูมันขึ้นไก่มันขึ้นนะครับแก๊สมันขึ้นนะครับกำไรที่เคยได้ถุงละ20 บาทก็อาจจะเหลือถุงละ15 บาท นะครับฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุแห่งการทรัพย์บินนะครับฉะนั้นก็หมายความว่าเฮ้ยดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ขายดิบขายดีครับแต่เงินทองใดๆที่ได้มานั้นเป็นทรัพย์บินแล้วจะเห็นชัดกับคนที่ค้าขายระหว่างประเทศ ทำไมถึงเห็นชัดค่าเงินไงครับ ค่าเงินที่ผันผวน นะครับจะทำให้กำไรของเราลดน้อยถอยลงนะครับฉะนั้นมนุษย์เงินเดือนอาจจะมีผลกระทบเล็กน้อย แต่สิ่งที่น่าจะกระทบมากที่สุดในเรื่องเงินเรื่องทองหลังจากนี้นะก็คงต้องบอกว่าชาวราศีกุมภ์ในเรื่องเงินเรื่องทองนั้นถึงจะมีมาได้มีมาก็ใช้หมดไป ซอต้องบอกงี้นิดนึงนะมีมาใช้หมดไปฉะนั้นซออาจจะไม่เหมือนหมอดู สำนักอื่นนะครับอาจจะไม่เหมือนหมอดูสำนักอื่นไปดูเรื่องของการงานของชาวราศีกุมภ์กันนิดนึงนะครับชาวราศีกุมภ์ในเรื่องของการงาน ไม่ได้มีดาวดวงหนึ่งดวงใดให้คุณให้โทษอย่างแท้จริง ฉะนั้นชาวราศีกุมภ์นั้นนะฮะจะคาดหวังความเจริญเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานคาดหวังในความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานในเดือนเมษายนนี้ คงอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนะ อาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนะเฮ้ยมันได้เงินแต่งานมันไม่ ยังสะดุดเหรออะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกนะฮะต้นทุนมันเยอะขึ้นค้าขายมันต้องจัดโปรโมชั่นมาแข่งขันนะครับ ดึงดูดลูกค้าอย่างนั้นอย่างนี้ฉะนั้นการงานก็ยังดูสะดุดสะดุดอยู่ ยังไม่ราบรื่นอย่างที่ต้องการคงต้องรออีกสักหลายเดือนหน่อยกว่าดวงดาวจะเข้าองศาที่ดีและเป็นคุณกว่านี้ นะครับไม่ใช่โอ้ดาวพฤหัสยกมานะครับดาวเสาร์ยกมาแล้วบอก เฮกันเลยนะฮะก็คงต้องบอกว่าต้องรออีกนิดนึงอีกสัก 2-3 เดือนนะครับดวงดาวจะเข้มข้นกว่านี้แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์มากกว่านี้ฉะนั้นการงานอดทนอดใจรอเล็กน้อยนะครับดวงดาวยังไม่ได้ส่งคุณส่งโทษอย่างแท้จริงซอต้องบอกงี้นิดนึงนะไม่ได้ส่งคุณส่งโทษอย่างแท้จริงหมายว่าจะให้มันเป็นโทษมันก็ไม่เป็นโทษอ่ะจะให้มันเป็นคุณมันก็ไม่เป็นคุณนะครับนะฉะนั้นก็ใจเย็นๆใจร่มๆแต่มันก็มีคำทำนายที่ดีว่านะครับในเรื่องของการงานมันจะมี offer เข้ามามีโอกาสที่ดีมีโอกาสที่จะขยับขยายหรือได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับแต่หลายๆคนนะครับที่มีดวงดาวเข้ามารับในพื้นชะตาเกิดนะต้องบอกว่าพออยู่ในตำแหน่งนี้ปุ๊บมันจะเป็นคุณแบบมากมายมหาศาลเช่นเฮ้ย ไปบริษัทใหม่ไปยื่น ใบสมัครงานบริษัทใหม่แล้วเขาให้ค่าตัวแพงเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ ไปดูในเรื่องของความรักความใคร่ของชาวราศีกุมภ์นิดนึงนะครับ ดาวปัตตนินะครับมีกำลังมา ตลอดเดือนเมษายน ฉะนั้นดาวปัตตนิที่มีกำลังนะครับก็ถือว่าเป็นผลดีในเรื่องของคู่ครองของชาวราศีกุมภ์ นะฮะแต่เพียงแต่ว่าหลังจากคล้อยกลางเดือนไปแล้วนะครับจากวันที่14 เมษายน ดาวอาทิตย์จะมีกำลังอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสและดาวพุธในชะตาก็จริงนะครับซึ่งดาวสองดวงนี้เป็นดาวศุภเคราะห์จะส่งผลดีในเรื่องของความรักความใคร่ทำให้สำลิดทำให้มีการแจกล่อนการ์ดวิวาก็ว่ากันไปนะครับคนโสดโสดมาหลายปีอาจจะมาเจอคนที่ถูกอกถูกใจแชทไลน์มาทักมานะฮะก็บอกว่าเป็นไปได้ แต่มันมีดาวดวงหนึ่งที่ซออาจจะคาใจอยู่เล็กน้อยนะครับว่า ไอ้คนที่เข้ามาเนี่ย มันโสดจริงไหม มันโสดจริงไหมนะครับฉะนั้น อยากให้ดูนิดนึงนะสำหรับคนที่โสดแล้วก็กำลังจะคุยกับผู้ชายหรือคุยกับผู้หญิงหรือกำลังจะมีแฟนใหม่นะครับก็คงต้องดูดีๆว่าเขาอยู่ในฐานะที่โสดจริงไหมแล้วในเรื่องของความรักนะครับก็ยังถือว่าไปในทิศทางที่เป็นคุณกับดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์มากพอสมควรขอให้โชคดี